นี่ค่ะขณะนี้นะคะ หน้าทำเนียบรัฐบาลค่ะพี่น้อง รวมพลคนรักเขากระบี่นะคะ นั่งปักหลักอยู่ที่หน้าทำเนียบรัฐบาลกำลังฝนตกเลยค่ะ นี่คือบรรยากาศสดๆหน้าทำเนียบรัฐบาลนะคะ พี่น้องกลุ่มรักเขากระบี่ยังคงปักหลักบริเวณหน้าทำเนียบรัฐบาลเพื่อทวง คำสั่ง คำสั่งคณะกรรมการปกป้องภูเขากระบี่นะคะ นี่ค่ะ ขณะนี้ฝนตกนะคะพี่น้อง กระบี่ในนามกลุ่มรักเขากระบี่นะคะยังคงปักหลักบริเวณหน้าทำเนียบรัฐบาลเพื่อที่จะรอคำสั่งปกป้องภูเขากระบี่นะคะนี่คือความ ตั้งมั่นมุ่งมั่นของพี่น้องเครือข่ายค่ะ คืนนี้ก็คงจะนอนกันท่ามกลางฝนตกนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆนะคะฝนตก นี่คือบรรยากาศรอบๆนะคะ ยังสู้อยู่นะคะยังสู้อยู่นะ
เดี๋ยวหยุดแล้วขอ
ค่ะ ค่ะ ยังไงก็ฝาก ติดตามความเคลื่อนไหวของกลุ่มและเขากระบี่พรุ่งนี้นะคะว่าจะได้คำสั่งมาอย่างเร่งด่วนหรือเปล่า